กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงดวงทุกท่านทุกคนนะคะ อยู่กับชูก้าชูก้าลูนในช่องชูก้า Sugar Free ค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับเกมค่าย PG นะคะ Wild Bunny Showdown หรือว่ากำนันสาวนั่นเอง เกมนี้ลูกรักใครหลายคนนะคะ ไม่ต้องดูตารางกระจายกันแล้วมั้ง มาดูคร่าวๆก็ได้อะเผื่อให้คนที่ยังไม่รู้จักนะคะแต่ละวายเป็นตัวนายอำเภอนะคะ scatter เป็นก้อนทองค่ะ ตัวจ่ายแพงสุดจะเป็นคุณลุงใส่หมวกนะคะ มีปืนมีหมวกมีขวด สุรานั่นเอง AKQJ นะคะ ตัวนี้มีสุ่มคูณด้วย scatter ลง 3 ตัวหมุนฟรี 10 รอบค่ะ ลูกรักใครหลายคนซื้อ feature ได้ด้วยนะคะ เกมนี้เป็นลายเดิมพันแบบ 3 แถวแรก ดูง่ายเข้าใจง่ายด้วย แอดขออนุญาตเริ่มต้นไม้ 1 ล้านเกลือก่อนนะสัก 30 โอเค 1 2 3 โอเค สวย 0.5 ขึ้นมาก่อน มีคูณ 2 ด้วย ตอนนี้เริ่มต้นไม้ 10 ค่ะ ขอ 30 หมุนนะ อย่าบอกว่าไม้ 10 scatter ลงนะ โอเค แอดกลัวว่าไม้ถัดไปหนักๆ มันจะไม่จ่ายนะ 2 ไหลมา โอ้ลุงสวย โอ้เริ่มต้นได้ดีเลย เจสวยจัด ขอคิวแถวแรก มานี้แหละ โอ้ไหลดีขนาดนี้ ไม่ต้องซื้อ scatter เข้าแล้วมั้ง โอเคเกมสวยสวยเลย K2 มีวายด้วย โอ้ มีของเล่นนะเทวดาน่ะ อุ้ยเริ่มต้นได้ดีเลยค่ะ คูณ 2ไหลมา คิวแถวแรกหน่อยได้ไหมโอ้ มารอบที่ 2อ่ะ โอเค ขอคิวนั่นแหละ ปืนแถวแรก โอเครู้สวยมากตรงนี้180เอง 4 2โอ้อยากปรับเบ็ดทันทีเลยอ่ะ เพราะว่า น้องไหลดีอ่ะ โอ้ scatter ลงไหมเคไม่ลง ขอปรับ bet ขึ้นเลยนะคะ เพราะว่าน้องไหลดีขอไม้ 30แล้วกัน 30 หมุนถ้าน้องไม่เข้าขอซื้อเลย คิวแถวแรกหน่อย โอ้ปืนสวย นั่นแหละคูณ 2อู้ตรงนี้สวยงาม เกินไป โอเคโอ้เกือบคูณ 16 เบเว ขออนุญาตพลาดโอเค 2,000 โอ้สวยงาม ตอนนี้บอกว่าโอ้ยหลายรอบเลยดีมากเลยไม่ต้องซื้อฟีเจอร์ก็เข้าก็สวยไม่ซื้อฟีเจอร์ก็เข้า ไม่ต้องซื้อก็สวยไหลต่อ จริงๆกำไรแล้วนะคะเนี่ย อุ้ยหมวกแถวแรกเลยได้ไหมโอ้ย โอเคยาวไปคูณสี่อู้ เสียดาย ตัวจ่ายถูกไปหน่อยแต่เต็มกระดานนะ โอเคไหล รู้สึกมันมาดีอ่ะไม่ต้องซื้อฟีเจอร์เข้าเลยขอไม้50เลยแล้วกัน5 35 1,500เลยนะ จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ดอกนี้เราต้องปังปุริเยแล้ว โอเค โอ้คุณลุงคุณลุงคุณลุงแถว2นั่นแหละ เคแถว3สวย คุณลุงแถวแรกโอ้ คุณลุงแถวแรกนะแถวแรกแถว2ไม่อยากจะคิดรวยบึ้มบัมซัมเบ้ เจแถว3หน่อย โอ้เจแถวแรกอุ้ยอุ้ยหมวกสวยคุณลุงนั่นแหละ อู้เต็มกระดาน โอ้เบรกเว1,225สวยงามอร่ามแท้เลตะลึงเลยทีเดียวพอไหลต่อไม้50ยังคง อย่าว่าวสิ ปืนแถวแรกหน่อย อู้สวยตรงนี้หนึ่งเท่าไหร่105เองเหรอโอ้ เคแถว2คุณลุงแถว3คุณลุงแถว3โอเคได้วายสวย อุ้ย16 900 1,225อุ้ยอุ้ยแลนเบีย คาบอยคาใจนะจ๊ะคาบอยคาใจช่วงดึกๆเดิน ได้อยู่ปล่อยคูณ2ลงมา คาบอยคาใจคาบอยคาใจโอ้ไหลยาวอย่างนี้คุยกันได้ยาวๆเลย เกมนี้ถ้าซื้อฟีเจอร์เท่าไหร่ 3,700 ตอนนี้ถือว่าเราได้กำไรไหมก็ได้กำไรอยู่ขออนุญาตลดเบรกลงนิดนึง มา20ซื้อฟีเจอร์ดูซิว่าน้องจะยังไง ก็นี่คูณ8นะคะ คูณ8คูณ16คูณ32ฉะนั้น ตัวคูณแพงขึ้นเราก็น่าจะได้ จ่ายเยอะขึ้นโอเค14ซื้อ 1,500 นะซื้อ 1,500 โอ้ตกดอกมากเลย โอ้ไม่นะโอ้ไม่เพื่อน2หมุนที่เหลือโอ้ไหลนอกดีไหลในไม่ไหลหรอไม่จ่ายเลย โอ้ my god โอ้แย่อยู่ ซื้อ 1,500 นะคะซื้อ 1,500 นะ เชื่อว่าน้องไม่จ่าย เพราะว่า ไหลนอกดีมากอ่ะน่าจะแตกในบ้างนะ หรือว่าเขาไม่ชอบที่เราลดเบทหรอโอ้เธอ 1,500 นะ ไม่จริงอ่ะ โอเคอย่างน้อยได้มา8โอ้ my god โอ้ my god โอเค15ได้ไหม ไหลต่อหน่อยได้ไหมหมุนสุดท้ายแล้วอ่ะ โอ้2ดอก 1,500 3,000ของเราได้มาไม่ถึง200โอ้ไหลนอกเลยดูดีอะดูสินั่น ไม้50ไปแล้วขอไม้60ไม้60 30หมุน เนี่ยไหลนอกดีมากอะแล้วก็คิดว่าด้านในน่าจะจ่ายเหมือนกัน ขอแถว3นั่นแหละลุงบอกแถวแรกนี่ จบตามอีกแล้ว โอเคดีสวย ดีข้างเจต่อเจแถว มันไม่ออกโอเค ไหลต่อไหลต่อเนื่องที่รัก โอ้ยออฟอีแถวแรกเลยใช่ไหม3,300โอเคได้ ไหลนอกก็ได้ไม่ต้องไหลในแล้วตอนเนี้ย ขอข้างนอกล้วนๆเลยค่ะขอข้างนอกเลยค่ะ ขอมาข้างนอกเลยค่ะไม่ต้องเข้า scatter นะคะ เข้า scatter แล้วไม่ได้จ่ายเลยจ้า โอเคเจสวย ดอกนี้ไม้60นะคะโอ้10หมุนก็600เลย 30 หมุน 6 38 ก็กำลังดี โอ้แต่ตอนนี้กำไร มาดีเลยทรงดีเลย scatter ไม่ต้องลง ลงแล้วไม่จ่ายไม่ต้องลง ไม่ลงดันลง กำไรนะ2รอบที่ผ่านมาเกลือนะคะซื้อมาแต่ไม่จ่ายเลย โอ้เพื่อน3หมุนแล้วนะจ่ายหน่อยไหมโอ้โหเข้า scatter แต่ไม่จ่ายเลย โอ้ ว้าว จ่ายมา48ถึงจะถอนหายใจ แต่น้องไหลนอกดีนะคะแต่ข้างในอะไม่จ่ายเลยอะ ปรับเบ็ดเลยไม้ร้อยเลยนี่จะทำเพื่อความบันเทิงขอ10หมุน10หมุนนี้จะต้องดีนะจ๊ะ อะไรอ่ะ กรุณาโหลดใหม่เอาชิบหาย จังได อุ้ยแล้วตะกี้ แล้วยังไงที่ซื้อไว้ตะกี้คือยังไงโอ้โห เหลืออยู่ 9,000 โอ้โห คูณ2เอา โอเคคิวสวย 20น้องน่าจะไม่จ่ายแล้วหรือเปล่า โอ้พอรีเกมแล้วเป็นเกลือเลยนะคะรีเกมรีเกลือเลย โอเคจริงด้วยรีเกมแล้วเป็นเกลือนะคะอย่าหารีนะคะทุกคนโอเคจ่ายมาแต่หมวก คูณ2โอเคถือว่ารีเกมแล้วเป็นเกลือนะรีเกมแล้วเป็นเกลือจำไว้เลยอย่าหารีเกมนะทุกคนโอเคฝากไว้นะคะไม่แนะนำไม่ทำตามจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำไม่ทำตามย้ำชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกำลังใจแอชูก้าด้วยโอรีแล้วเป็นเกลือเลยนะซื้อไม่เข้า scatter เข้าไม่จ่ายเลยนะแต่ว่าไหลนอกดีนะคะถือว่าโอเค แอด พอใจแล้วนะคะถือว่าได้กำไรแล้ววันนี้ขออนุญาตจากลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่เกมหน้านะคะคอมเมนต์ขอเกมพูดคุยเข้ามาได้เดี๋ยวมาจัดตามคำขอนะคะวันนี้ขออนุญาตไปแล้วบ๊ายบาย